สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามชมกันอยู่ณตอนนี้นะคะ วันนี้มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะ อยากจะนำเสนอนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็น Toyota Fortuner ค่ะ สองจุดห้า สองจุดห้า จี นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้รถสวยงามอีกหนึ่งคันสวยมากๆนะคะ ไมล์น้อย ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นสำหรับคันนี้เป็นรถบ้านใช้มือเดียวนะคะ เป็นรถใช้มือเดียวนะคะ ตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้รถไม่ค่อยได้ใช้นะคะ วิ่งน้อยมาก ไมล์วิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็น Toyota Fortuner นะคะ คันนี้จะออกเป็นสี บอลนะคะ จะออกเป็นสีบอลทองนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามโดยตรงได้ที่เบอร์ปุ้ยค่ะ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์ นะคะสำหรับคันนี้ราคาเสนอขายเพียงแค่ หกแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ บอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ใครที่พลาดคลิปนี้นะคะ บอกได้เลยว่านะคะ พลาดรถสวยคันนี้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพสดจริงๆนะคะ ไมล์น้อยมากนะคะ ไม่มีการกลับไมล์ไม่มีการกอไมล์แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้รถมือเดียวเดิมจากป้ายแดงเลยนะคะ ไมล์วิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นอ่ะเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้ค่ะจะออกเป็นสีบอลทองนะคะอ่า สองจุดห้า จี นะคะสำหรับคันนี้ค่ะรายละเอียดถือว่ารถสภาพเดิมจริงๆนะคะ เป็นรถเข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้ปุ้ยมารีวิวรถสภาพรถเข้าใหม่ อันนี้คือเรายังไม่ได้ปรับสภาพกันเลยนะคะ แค่ให้อยากให้ลูกค้าได้เห็นสภาพรถเดิมๆแบบนี้นะคะ ถือว่าท่านใดนะคะที่มองหารถ Toyota Fortuner นะคะ รถบ้านคันนี้ตอบโจทย์อีกหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าดูจากสภาพการใช้งานได้เลยนะคะ ว่าเบาะไม่มีช้ำไม่มียับกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้คือสภาพเข้ามาใหม่ล่าสุดเพิ่งเข้ามาวันนี้นี่เองนะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ไมล์วิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้น ระบบเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ความสุดคุ้มนะคะ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ สวยงามมากๆนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สภาพรถเดิมไม่ช้ำเบาะนะคะ คนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะสำหรับคนขับนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นตัว สองจุดห้า จี นะคะ ลูกค้าจะสังเกตได้เลยนะคะว่ารอยโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ รอยน็อตไม่เคยขยับไม่มีชน ไม่เคยมีนะคะ ในส่วนของ รถ ไม่ชำรุดนะคะ ขออนุญาตพานะคะในชมในส่วนของรอบคันกันก่อนนะคะ สังเกตได้เลยนะคะว่าประตูนะคะคือปิดเปิดนะคะคันนี้ก็คือประตูไม่หนักนะคะ อ่ะ นะคะ บอกได้เลยว่าสภาพรถใช้งานนะคะ ตอนนี้พร้อมใช้สภาพพร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรายละเอียดแบบนี้บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆนะคะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดได้เลยค่ะ ออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นะคะ คันนี้ได้ยางนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ยางเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่อยากจะไปเปลี่ยนยางใหม่ อันนี้ก็ได้เลยนะคะ แต่ว่าสภาพยางนะคะ ตอนนี้ก็คือยังพร้อมใช้งานได้อยู่นะคะ แต่ถ้าลูกค้าที่อยากจะนะคะ รับไปเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถนะคะ เปลี่ยนยางใหม่ได้เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้แต่ยางเดิมยังพร้อมใช้ได้อยู่นะคะ คันนี้ก็คือเป็นรถที่เข้ามาใหม่นะคะ แต่รายละเอียดบอกได้เลยว่าเก็บงานน้อยมากสำหรับคันนี้นะคะ เซ็นเซอร์หลังมีให้สองจุดนะคะ เซ็นเซอร์หลังมีให้สองจุดนะคะ Toyota Fortuner นะคะ คันนี้เป็นตัว วี เอ็น Turbo แล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ คันนี้เป็นรถใช้มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะคะ สภาพการใช้งานถือว่า วิ่งน้อยมากนะคะสำหรับคันนี้ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้น รับประกันไม่เคยมีประวัติการชนนะคะ ไม่มีตีลังกาไม่มีแน่นอนนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เล่มมีเล่มพร้อมนะคะ ไม่ชำรุดไม่สูญหายแน่นอนในส่วนตรงนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ในส่วนของ นะคะ ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ส่วนห้องเครื่องนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พาไปชมห้องเครื่องนะคะ โช้คฝาท้ายนะคะ ยังโอเคยังได้อยู่นะคะ ถือว่านะคะอายุการใช้งานนะคะ ก็ยังโอเคอยู่นะคะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ค่างวดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อที่เบอร์ปุ้ยค่ะ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมห้องเครื่องกันนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะว่าสภาพการใช้งานนะคะสำหรับคันนี้น้อยมาก ไมล์วิ่งน้อยมากนะคะ ไมล์วิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาดูสภาพเครื่องยนต์กันบ้างว่าการใช้งานนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ดูได้เลยว่ารถไม่เคยมีประวัติการชนนะคะ เพราะว่าตัวน็อตยังไม่เคยมีการขยับนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ตัวคานหน้านะคะคานหน้าตัวเลขนะคะ คานหน้ายังอยู่ครบนะคะของ โตโยต้า Fortuner คันนี้นะคะ ให้ดูให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเพจรถนะคะ ลูกค้าสามารถเอามือนิ้วลูบได้เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ว่าเพจนะคะมีสากมือหรือเปล่านะคะ สากหรือเปล่าอ่าเป็นเพจเดิมนะคะ จะเรียบนะคะ ตัวอักษรนะคะจะเรียบนะคะ จะสังเกตได้ง่าย ๆเลยนะคะสำหรับห้องเครื่องนะคะ เครื่องแห้ง เครื่องแห้งมากๆนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รายละเอียดพร้อมใช้น่าสนใจอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อ add ไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ หรือว่าท่านใดนะคะที่ใจร้อนนะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลโดยด่วนนะคะ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์ แล้วมาเจอกับปุ้ยที่บริษัทเพชรยนต์ได้ทุกวันค่ะ อยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะ ฝากกด subscribe กด subscribe สั่นกระดิ่ง กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่สภาพสวยๆ ดีๆ กันอีกเยอะแยะมากมาย ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามนะคะ ที่คอยนะคะ ติชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันคลิปหน้ามาพบกับรถคันไหนนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กด สั่นกระดิ่งไว้นะคะ เพื่ออัปเดตข่าวสารนะคะ จะได้เตือนไปหาลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์ สวัสดีค่ะ